เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเคลียร์ stage 5เขาเรียกว่า stage ที่เราต้องไปจัดทีมไปลุยกับ ไอ้ลูกหน้าที่เป็นโกคูนะครับผมเนาะต้องบอกว่าเปิดไม่ได้นะเพราะว่าเสียงเพลงแม่งติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นตัดเข้ามาภาพนี้เลยก็เป็นด่านที่เราต้องไปลุยกับพี่โบลี่ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขมากมายนะครับเพื่อนก็พยายามไปทำกันนะครับหนึ่งในนั้นวันนี้ที่ผมหยิบ challenge มาคือทางด้านของ Fusion นะครับผมมารวมทีมตัวละคร Fusion นะครับผมจัดทีมครบ รับเพชรไปเลย3ตัว3เมตรเสียงให้3ตัวแต่ต้องผ่านด้วยนะ ก็ทีมที่เลือกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ เห็นสภาพการแล้วเหมือนจะไม่รอดเพื่อนๆ นะครับผม จัด Fusion แล้วก็ lead ผมเลือกเป็นในส่วนของฟิลไฟนะครับผมมาแทนแต่เกิดลูกทีมของเราอ่ะก็จะต้องเป็นตัวละคร Fusion เลยนะแต่ของเพื่อนอ่ะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมแต่ของเราเนี่ยขอให้เป็น Fusion ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าเงื่อนไขแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นลุยครับ ไม่ได้ปัญหานะ <laughs> ผมว่าทีมนี้ไม่น่ามีปัญหานะ บอกโกงๆซื้อทีมนี้มีปัญหานี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้ว สวยงามครับโกจิต้า20 ล้านแรงเหลือเกิน เตะเข้าไป ทุกว่งเข้าไป เฮ้ยทำไมไม่ใช่ไม่ตายใส่ผมเลยวะ <laughs> แปลกๆปะเนี่ย เดี๋ยวนะ แปลกๆปะเนี่ยเพื่อน โอ้ตีไม่เข้าเลย <laughs> ตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้ เอาดิปั๊มรัวจะแตกไปรัว อันนี้ก็โอ้โหโกโก้เพื่อนครับเกือบ30 ล้านแม่เจ้าก็แรง น่าจะเข้านะ คือถ้าโกคูไม่เข้าก็ลาก่อน <laughs> อันนี้พูดตรงเลยนะ ถ้าโกคูไม่เข้านี่ก็ลาก่อนครับ สวยงาม เฮ้ยยังไงลงไหมฟื้นทึบ พิ้วพิ้วเฮ้ยยังไงลงไหมโกคูพิ้วแหน่พิ้วหมด พิ้วหมดนะไอ้น้อง พิ้วอะจุ๊บ ผิวตึงๆครับผิวตึงๆ ไปแทงเลยครับผม ไปแทงเลยเพราะว่าตัวนี้มันจะแทงได้เธอแรกๆครับ ไปแทงเลยพี่จ๋าไปครับ ผมว่าป่าเบข้างหลังเอาไหว ไป โอ้โหตีไม่เข้า ตีไม่เข้าหนัก บ้าเลี้ยว เดี๋ยวจะเชื่อ บ้าจริงเชียว <laughs> งานเข้าและงานหยาบและตีไม่เข้าเพื่อนงานหยาบของแท้ว่ะ มันสึกชิบเป่งเลยเพื่อนดูดิโอ้โห เกินมันเกินไป มันเกินไป ตีไม่เข้าเลย มันถึกนะผมว่ามันถึกนะ ตีมาเลยตีมาเลยเพราะยังไงเราก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ เทิร์นแรกมันถึกหนัก ขออภัยด้วยเทิร์นแรกผมถึกหนัก14 ล้านครับโกลเด้นครูซ ยอดหน้า เอาไปดิ เอาไปกิน โอ้โห ตีไม่เข้าเลยบ้าเอ้ย เฮ้ย โอเคตีไม่เข้านะครับป่าเบ้กูโดนตลอดเลยอะ กระสอบทรายแท้ๆป่าไม่บอกกูอีกแล้วเหรอ โอ้ เฮ้ย มาแบบนี้ก็ขอดูแอนิเมชันแล้วกันจบไปเลยกันให้มันจบไปเลยเพื่อนเพื่อน love
俺を本気にさせちまったな。
เท่จัด โอ้ยอย่าตาย ทำไมมันไม่ตายไปเลย ทำไมกันนะ น่าจะมีปัญหาแล้วครับเมื่อโกจิต้าออกมาแบบนี้ก็ ชนะแน่นอนครับ1,000,000%ต่อให้โคตรโบลี่มันจะยิงถ้าไม่ตายอัดยังไงก็ไม่มันแตก เสียดายนะโกจิต้าตัวนี้มันสะท้อนได้แต่ท่าที่เป็นประเภทที่บลัสนะครับ เรียก2 ล้านเดี๋ยวมายิงไอทีไงมันแรง ก็ยังเป็นตัวที่ พึ่งพาได้อยู่นะคือมันเก่งอ่ะ มันเก่งอ่ะตัวเนี้ย มันเก่งอ่ะเอาง่ายๆเรียบร้อยนะครับผมก็ เรียกว่าอะไร ประมาณนี้นะครับสำหรับทีม Fusion นะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรก็อย่าลืมไปเล่นกันล่ะนะครับเพราะว่าชนะแล้วได้เพชรเพิ่มขึ้นลือเลย นะครับผม มีเงื่อนไขให้เคลียร์ก็เคลียร์ไปนะครับมันมีหลายเงื่อนไขมากนะไปดูเอาเองนะครับเพื่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมี movie boss ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีเนี่ย Fusion ครับผมเพิ่งผ่านไปแค่อันเดียวเอง นะครับผมว่า ประมาณนี้นี่ไงผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม